พามาแอบดูกุ้งเขาขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นมาเด่นครับ ขึ้นมาเด่นผิวน้ำเลย เห็นปะตัวน้อยๆ แต่ตัวหนึ่งพุ่นครับ อยู่ใต้ใบไม้เห็นปะ ตัวหนึ่งใต้ใบไม้ไหมครับใสๆตัวแม่เห็นไหมครับ ใบไม้ที่ว่าลอยอยู่ฝั่งพุ่นนะพี่น้อง มีอยู่หาโตครับ เริ่มตกเริ่มต้นทำฟาร์มกุ้งได้ <laughs> ได้กุ้งหาตัว อีกสามตัวน่ะอยู่อยู่ในไอ้ใบอยู่ใต้ใบบักม่วงนี่แหละครับพี่น้อง อยู่น้ำกันสามตัวนะครับเห็นไหมพี่น้องไอ้นั่นนะครับอยู่น้ำกัน อุ้ยผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใบไม้ออกกันนะอย่าตื่นนะลูกอย่าตื่นนะอย่าตื่นนะ นะครับสามตัวเลยพี่น้องนะอยู่น้ำกันสามตัวเลยครับ อยู่กันสามตัวเลย ตัวที่ว่าอยู่อยู่หอยนี่นะครับน่าจะเป็นตัวเมไข่หรือเปล่าเมนเมนเมนพี่น้องเมนอยู่ครับเมนอยู่ นะท้องเขาเป็นป่องๆครับท้องเขาเป็น เป็นหรือหรือว่าเขาจะกำลังจะสลัดไข่พี่น้องบ่แน่ใจ ตื่นเต้นครับพี่น้องตื่นเต้น อืมนั่นนะครับ ท้องเขาก็เคลื่อนไหว ฮะ บ่แม่นเขาสลัดไข่อีหลีเด้อพี่น้อง ครับนั่นๆๆอยู่อยู่ท้องเขานะครับ ตัวที่ว่าเกาะอยู่อันหอยนี่ไหม ตัวใหญ่นี่ไหม เอ้า ท้องเขาก็ไหวจริงท่าน เหมือนเขาเอาขาเขา ยันท้องเขาครับพี่น้อง เขาจะสลัดไข่หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจกับพฤติกรรมกุ้งเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเลยเคยเพิ่งเคยเลี้ยงกุ้งเหมือนกันครับพี่น้อง เห็นมั้ย อุ้ยสลัดไข่ได้ไหม อุ้ยสลัดไข่สลัดไข่ได้ไหมเพราะว่า ผมไปเอามาครับผมไป ผมไปซ่อนเขามาเมื่อคืนได้ห้าตัว เขาเป็นท้องเขาเป็นไข่เต็มท้องอยู่แม่นึง นี่แหละแม่นี่แหละผมว่าคักๆนี่แหละ นะฮะ เอออยู่ท้องเขาน่ะ โอ้ยสลัดไข่ได้แม่สลัดไข่ได้แม่ ขออนุญาตรบกวนนะคุณแม่คุณแม่กุ้ง อีกสองตัวพอเห็นพี่น้องครับ อีกสองตัวอยู่อยู่ไหนเนาะสองตัว สองตัวอยู่อยู่ในร่างอยู่ในไต่ใบใบบักม่วงนี่ครับพี่น้อง ใบบักม่วงนี่ก็เก็บมาให้ อาหาร หอยครับหอยกินด้วยเสร็จแล้วก็กุ้งก็สิกินขี้ขี้หอย กุ้งก็สิกินขี้หอยกินเศษไอ เศษที่ว่าหอยไทยออกนี่นะครับ น่าจะแม่นนะพี่น้องเนาะเพราะประสบการณ์การเลี้ยง เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยกับบ่มีครับนี่ลองมึงทดสอบเบิ่ง อืม แม่นบ่น้อยเนาะ ออกไข่บ่ นี่ว่าเขา นี่นะเขาเขาก็ยังเอาเท้าเขายันอยู่ท้องเขาคือเก่าเลยพี่น้องผมแนมเห็นอยู่พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นนำผมบ่ นี่พี่น้องข้างๆครับ บางหันบางหันเขาเอียงตัวเนาะเดี๋ยวนี้เขา เขาหันหลังให้เลยบ่ค่อยเห็นชัดปานใดครับ บางหันเนี่ยเขาเหมือนเขาเอาขา ขูดๆอยู่ท้องครับก็น่าจะสลัดลูกเขาเนาะ แม่แอบ จอบเบิ่งแอบเบิ่งพฤติกรรมแม่กุ้งนำกันครับ หรือถึงสมมุติว่าเอามาแล้วมาสลัดลูกเลยโอ้ก็จะดีเนาะ นี่ครับเลี้ยงเขาเป็นธรรมชาติ ให้อาหารธรรมชาติครับ อ้าวนี่นี่นี่เอาขึ้นมาสองตัวนี่นี่เจอเลยพี่น้องนี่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 ตัวนึงนี่ตัวนึงครับ อ่ะเจอแล้วสี่อีกหนึ่งตัวยังไม่เจอ อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนไม่รู้ ตอนนี้ เห็นแล้วสี่ตัวแล้วอีกหนึ่งตัว อืม เหมือนเหมือนตาเขาจ้องมองเขาอยู่พี่น้องแม่กุ้งโตที่ว่า เหมือนเขาจะสลัดไข่นั่นนะเขากำลังจ้องมองเขาอยู่ โอ้นี่นี่ตัวนึงเนี่ยเจอแล้วพี่น้องนี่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 ไตอยู่นี่โอ้ยไปแล้วเขาแล้วเขาแล้วโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ท้องครับ นี่นี่นี่เห็นหางนี่ ท้องท้องเขาเขียวเขียวเลยแหละผมว่าไข่เต็มท้องแล้วแม่นี่ แสดงผมได้แม่ไข่มาสองแม่บ่ฮึเมื่อคืนผมก็บ่บ่บ่กล้าเบิ่งเขา ผมก็ฟ้าวเอาเขามาปล่อยครับย่านเขาเป็นหยัง แต่ว่าแม่แม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่ที่ว่าอยู่ตรงเนี่ย ไข่แท้ๆครับเขียวๆเต็มท้องเลยอะ โอ้ยตื่นเต้นนี่พี่น้องเด้อ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นอยากเห็นลูกกุ้งไว้ไหมเขาจะเป็นตัวยังใส่ลูกกุ้ง <laughs> ก็จะตัวหน่อยตัวซ้ำใดครับ เคยเห็นแต่แต่กุ้งตัวซ้ำนี่แหละ แต่ลูกกุ้งน้อยๆบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจักเที่ยครับ อยู่ใส่อยู่ใส่ อ้าวเห็นครบหาตัวแล้วนะกุ้งพี่น้องครับ ครบหาตัวแล้ว นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่เขากำลัง คงว่าเขาสลัดไข่สลัดลูกจริงๆเลยพี่น้องบน ท้องเขาเคลื่อนไหวยังคักเลยครับนี่ เห็นไหม ผมว่าแท้ๆได้ละ อืมเหมือนขาหรืออย่างเต็มอยู่นะครับพี่น้องอยู่ท้องเขานั่นไหม มันขาเขาหรือขาลูกเขา เต็มเลย อืม